พ่อธรรมดาประทะพ่อ Skibidi พ่อธรรมดาเวลาลูกจะโดนรถชน วันนี้นะพ่อจะพาหนูไปเที่ยวนะลูกนะ
วันนี้พ่อจะพาไปไหนล่ะคะ
เฮ้ย เฮ้ยปิ่นมุกอันตราย
โอ๊ย
เฮ้ยปิ่นมุก ศพไม่สวยเลย พ่อ Skibidi เวลาลูกจะโดนรถชน
นี่คุณพ่อจะไม่พาหนูออกไปเที่ยวบ้างเหรอคะ
พ่อเป็น skibidi พ่อออกไปไม่ได้หรอกลูก
อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ งั้นหนูไปคนเดียวก็ได้ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย
นี่ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย เกือบไปแล้ว ขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะ ที่ขยายหัวปกป้องหนู
พ่อคนธรรมดาเวลาลูกไปโรงเรียนสาย
หนูขอโทษนะคะคุณพ่อ
นั่นแหละพ่อบอกแล้วโรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆทำไมยังตื่นสายอีก พ่อเลยก็ต้องได้ไปส่งอีกแล้วเนี่ย เอาไปขึ้นรถ
แต่ก็ยังดีนะคะที่เรามีรถไปอ่ะ
เอาจะไปไหนอ่ะ ขึ้นคันนี้ นี่พ่อจะพาปั่นไปต่างหากเราไป
เฮ้ยทำไมคุณพ่อไม่พาขึ้นรถใหญ่ไปล่ะคะ
อ้าวก็โรงเรียนก็อยู่ใกล้แค่นี้เองปั่นจักรยานไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วขึ้นเร็ว พ่อ Skibidi เวลาลูกไปโรงเรียนสาย
คุณพ่อหนูขอโทษด้วยนะคะหนูไม่ทันรถโรงเรียนเลยอะ
ลูกก็ขี่พ่อไปสิ
จะให้หนูขี่คุณพ่อไปเหรอคะจะได้เหรอ
ได้สิลูกเพราะพ่อ Skibidi นะเหาะได้นะลูกนะ โอ้โหสูงจังเลยลู
โอ้โห ว้าว
ก
พ่อธรรมดาเวลาลูกเจอผี
ทำไมวันนี้บรรยากาศดูน่ากลัวจังเลยคะคุณพ่อ
ก็วันนี้นะลูกมันเป็นวันฮาโลวีน ฮาโลวีนนะ เป็นวันผีออก และผีก็จะมาล่าคนยังไงล่ะลูก
แล้วถ้าพ่อเจอผีพ่อจะปกป้องหนูอยู่หรือเปล่าคะ
พ่อก็ต้องปกป้องลูกสิลูกใครจะปล่อยให้ผีมาทำร้ายลูกตัวเองแล้ว เสียงอะไรอ่ะ
เสียงผีหรือเปล่าคะคุณพ่อ
เสียงผีได้ยังไงเรา ผีจะมาอยู่บ้านเราได้ยังไง เฮ้ย ผี
คุณพ่อทิ้งหนูทำไม
พ่อ Skibidi เวลาลูกเจอผี
พ่อ Skibidi คะทำไมวันนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ก็มันเป็นวันฮาโลวีนไงลูก
เฮ้ยน่ากลัว ถ้าคุณพ่อเจอผี คุณพ่อจะทิ้งหนูไหมคะ
ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าพ่อหรอก
ฮ่าได้ยินแค่นี้ก็รู้สึกอุ่นใจแล้วค่ะคุณพ่อ เฮ้ย เสียงอะไรอะคุณพ่อ เดินไปดูกันมา
เฮ้ยอะไรนะไปดูหน่อยสิปิ่นมุก เสียงอะไรนะ
เฮ้ย คุณพ่อ เย้ เย้ คุณพ่อเก่งมากเลยค่ะ หนูดีใจมากเลยค่ะที่คุณพ่อไม่ทิ้งหนู
ไม่เป็นไรลูก
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆ ปิดไฟแล้วดื่มนมนอน รับรองร่างกายดี